โตฟังแค่เสียงเท่าเนี่ย โตก็หลงรักเลยบ่ มักจังได มักคนบ่เคยเห็นหน้ากัน มักได้จังไดท่านเดียวเนี่ย
ป้าโธ่ คันโตได้ฟังนี่ โตสิติดใจ เฮายังหลงในเสียงเสน่ห์ของหมอลำสาวเลย พออยากฟ้อน พออยากลำเกี่ยวมึงเด้
รูปของแสงดาว จากทางรายการจะจัดส่งไปให้ถึงบ้าน มื้อนี้
เฮ้ย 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 ปาดโธ่ เอาอีหลีบ่หมอ ส่วนเขาน่ะ เป็นนางเอกหมอลำ โตก็น่าสิฮู้แก่ใจ ว่าปลายทางน่ะ มันน่ะ มีแต่เจ็บกับเจ็บ
ลืมเขาว่าเจ้าบ่เคยสนใจ ลืมไปว่าเจ้าบ่เคยหัวซา อ้ายลืมว่าเป็นไปบ่ได้ ฮักเจ้าหลายเจ้ามันหงส์ อ้ายมันส่ำกา ผู้ยากมาอยู่กับ
บ้า โตสิให้คนจั่งทิดเนานี่บ่ นอนเนี่ย คนก็หลาย น้ำก็เน่า ยุงก็เยอะ ผู้ใดสิไปนอนหลับ
สิเฮ็ดจั่งใด รถมันเบิดแล้ว บ่มีรถไปต่อแล้ว
กูหลับบ่ลงดอก
แต่เฮามีชีวิตมีชีวาอยู่ท่งนานี่ ก็ย้อนเสียงม่วนๆ ของแสงดาว เฮาจินตนาการว่าแสงดาวสิเป็นคนงามๆ หน้าตาสวยๆ เขาต้องผู้งามแน่นอนเลยเฮาว่า